นครราชสีมาได้แต้ม เรียนตรง นครราชสีมาส่ง ได้แต้ม
เช็คเบอร์สามเช็คเบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สามระวังเบอร์สามเตะหลังคู่หลังคู่
ร้อยเอ็ดได้แต้ม
หลังคู่
15-8ศรีสะเกษได้แต้ม
ภาคก็ลุ้นเหมือนกันนะครับภาคก็ลุ้นเหมือนกัน นะครับน้องพังนะครับ โอ้โหเตะฉีกไปครับตรงนี้ 1,600 กิโลนะครับถึงจังหวัดศรีสะเกษ โอ้โหลูกนี้ศรีสะเกษไม่เข้าใจกันเองนะครับ ระวังเสิร์ฟนะครับ
ร้อยเอ็ดได้แต้ม 4-1 4แต้มเด็ก
โอ้เสิร์ฟ
20
โอ้โหติดบล็อกน้อง13-10 นะครับยะลา
20-14
ส่งแรงใจเชียร์น้องๆนักกีฬา
ศรีสะเกษได้แต้ม
มา 12-13
ศรีสะเกษได้แต้ม นครราชสีมาได้แต้ม21-14
น้องบางเสิร์ฟดีนะครับลูกนี้
แต้มออกในเซตหนึ่ง
ตอนนี้แต้มอยู่ที่14 เท่า
ฝ่ายชนะ21-17นักกีฬาพักครับ
น้องปังเปิดนะครับ โอเคน้องป้าหยอดนะครับน้องป้าหยอดลูกนี้ลงไปหลัง โอ้โห
1-0 นครราชสีมาได้แต้มเปลี่ยนทรง ศรีสะเกษได้แต้ม
โอ้โหนะครับลูกนี้เตะลงไปนะครับ ในเซตที่1นะครับ โอเค
ยะลาได้แต้ม
ลูกหัวน้องปังทำแต้มมาอยู่1แต้มนะครับลูกนี้หัว
ยะลาได้โทษครับศรีสะเกษได้แต้ม 21-18 เปลี่ยนนักกีฬาเส้นหลังครับ
เอาใหม่นะครับในเซตที่ 1ยะลาก็แพ้ไป21-18นะครับตามเชียร์กันเซตที่ 2ต่อไปนะครับ
เปลี่ยนแดน
พร้อม 7-0
เซตที่1ศรีสะเกษชนะด้วยคะแนน21-18นักกีฬาพักครับ
นะครับเรามาติดตามชมกันในเซตที่2ต่อไปนะครับเซตแรก
เวลาสนามกันครับ
ยะลา แพ้ไป 21-18นะครับ
เซตที่2ยะลาส่งลงสนามครับ
มาดูในเซตที่2ต่อไปนะครับ เสิร์ฟเปลี่ยนหน้าไปทาง หน้าขวานะครับ
11-1
ศรีสะเกษ
นั่นแหละมาแล้วขึ้นสามสามสาม
ศรีสะเกษ
มามามาทั้งพี่
เปลี่ยนทรง
หนึ่ง สองไป
ศรีสะเกษ
4-0นะครับ
หนึ่ง
ตรงนี้เตะเคาะข้ามหัวไปนะครับตามมาที่1-4นะครับตอนนี้
ยะลาได้แต้ม
เสิร์ฟเคาะลงหน้ามาครับ
ตัวครับศรีสะเกษถูก
โอเคศรีสะเกษถูกตาข่ายนะครับยะลาได้แต้มตรงนี้ ขอโทษนะครับวันนี้มันติดขัดนิดๆหน่อยนะครับ
หนึ่ง ลงไว้
โอ้
ศรีสะเกษได้แต้ม
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับ
ส่ง
ประชาสัมพันธ์ไปยังทีมจังหวัดชลบุรีครับส่งใบรายชื่อนักกีฬาด้วยครับ
ตอนนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวเสิร์ฟลงไปนะครับ
ประชาสัมพันธ์ไปยังทีมจังหวัดชลบุรีครับส่งใบรายชื่อนักกีฬาด้วยครับ
ลูกเสิร์ฟขี้ลอยน้ำนะครับ เปลี่ยนจ่าโหน่งนะครับ เจ้าของฉายาเสิร์ฟขี้ลอยน้ำลงไปนะครับ
เดี๋ยวตัวเสิร์ฟ มาตัว เตรียมได้มาดู
พร้อม
จ่าเม็ด
เม็ดเอาออกเลย
ไปจ้าไปจ้า
นี่สุดยอดเลยเนี่ยนี่สุดยอดเลยเนี่ย
ตรงนี้จ่าโหน่งจะเสิร์ฟนะครับ
14-10
บังเตรียมไว้เลย
ศรีสะเกษได้แต้ม
ดีแล้วดีแล้วมังได้มาดีมากเลยเนี่ยลงมานั้นเลยแต่ตรงนี้มันก็ไปคืนเรื่องระหว่างบล็อกตรงนี้
เอาไหม
คือบล็อกเราหลวมไง
เอาลูกใหม่
บล็อกเราหลวมปุ๊บเปิดมันจะเขาเตะง่าย
ป่าม้วนหน่อยป่าม้วนหน่อย ม้วน
เสิร์ฟดีแล้วจังหวะนี้แหละ
ลูกเลยไม่ฟุ
14-11
ไล่ไปเรื่อย
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าหลังมือ
ศรีสะเกษได้แต้ม
หวังตีแรงหน่อยเอาจ่าขอลูกหนึ่งจ่าขอลูกหนึ่งจ่ามั่นใจจ่า
14-12
ก็พยายามอย่าเครียดเล่นให้สนุกบอกเพื่อนว่าเล่นให้สนุกนิดนึงอย่าไปเก่งอย่าเก่งเลย
ศรีสะเกษได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เข้าเลยเข้าเลย
มาไป
เปลี่ยนน้องบังลงไปแล้วนะครับตอนนี้ ศรีสะเกษไล่ตามมาอยู่ที่13-14นะครับ ก่อนนักกีฬาครับโค้ชเนี่ยนะครับ
หนึ่ง สองป้าหัว
ศรีสะเกษได้แต้ม
ครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อชายหาดในประเภททีมเดี่ยวชาย
บังเสิร์ฟสวย
เป็นการพบระหว่างทีมกรุงเทพมหานครพบกับทีม กาญจนบุรี
โอ้โหสำเร็จน้องป้อนะครับ
ในทีมกรุงเทพมหานครโอเคสู้
<laughs> นั่นแหละครับให้เสียงนะครับ
ส่งหมายเลข3 กีฬาเชิญครับ
ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุภวรรณวงศ์สร้างทรัพย์
โจโจ
ผู้ตัดสินอาจารย์กรเดชพุทธา
ให้สุดเลยน้องเพราะว่าเขาจะการเตะท่วมหัว
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์สมศักดิ์สุขจันทร์
ขึ้นให้สุดเลยพ่อสวยแล้วน้องยืดให้สุดเลยค้างไว้เลยสักพี่2 วิ
ผู้ตัดสินตัดเส้นอาจารย์สุพรรณพุทธีพัฒนา
พร้อม
เอาเน้นเตะท่วมอย่างเดียวนะ
จ่าสิบเอกสมชาติกั้นทะเล
สู้ๆนะเฮ้ย
17-15
น้องเรียกมาเลย
ศรีสะเกษได้ 17-18
เปลี่ยนไหมกว่านี้จะเร็ว
18-20
เปลี่ยนสองเครื่องแล้วครับตอนนี้ บล็อก
เดี๋ยวยกยกไว้ ปัง
ติดบล็อกอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้โอ้ยะลาแพ้ไปนะครับที่แต่ทั้งสองเซตนะครับถือว่าตะกร้อที่สูสีนะครับเต็มที่นะครับนักกีฬา
เซตที่2ศรีสะเกษชนะด้วยคะแนน 21-18 สรุปผลการแข่งขันศรีสะเกษชนะ2-0 เซตนักกีฬาเชิญครับ
นะครับโอเคก็ต้อง
อะไรดีแล้วดีแล้ว เอาใหม่